สวัสดีครับผมวันนี้ก็พามาดูดิสเบรคหลังของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ คันนี้นะครับ นะก็จะ ทำคล้ายๆกับ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เห็นนะเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ก็จะ มีขาเหยียบแบบนี้นะ นี่ ก็จะทำขาเหยียบไว้ประมาณนี้นะตรงท่อเนี่ยแล้วก็หูท่อก็เอาออกนะครับ หูท่อเอาออกไปเพราะไม่ให้มันติดปั๊มตรงนี้นะ แล้วก็สายเป็นของโมลิน โมลินเลสซิ่งนะครับ นี่นะ ล้อไม่มีฝืนแน่นอน มามาพรีเซนเตอร์มาพี่หมุนให้หน่อยเร็ว นี่นะเดี๋ยวผมให้พรีเซนเตอร์หมุนให้ดูหน่อย พี่ย้ำให้เบรกผมหน่อยพี่ เหยียบเหยียบเบรกให้นะนี่นี่เหยียบเหยียบเหยียบไป <laughs> อ่ะเหยียบเหยียบเหยียบย้ำย้ำ กึก อ่ะปล่อยย้ำอ่ะปล่อยเบรกด้วยแล้วมือหมุนด้วยพี่ เลื่อนไหม
โอเค โอเค
อ่ะโอเคเลย
อ่านิ้วเดียว
นิ้วเดียวด้วย นี่นะ นี่พรีเซนเตอร์ผมเองนะครับพรีเซนเตอร์ประจำร้านนะครับหายไปไหนไม่ได้นะ นี่ นี่สุดหล่อโอเคไหมพี่
โอเค โอเค โอเค
อันนี้การวางปั๊มเป็นไงบ้างพี่
สวยสวย
อยู่ด้านนอกเลยนะ
อ๋อ อ๋อน่ารักมาก
น่ารักมากๆนี่นะอยู่ด้านนอกแบบนี้เลยนะครับผม
เออน่ารักมาก
นี่นะ
ครับ โอเคครับ โอเค โอเค
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่นะผมหมุนให้ดู นี่เลยนะ แล้วก็สีเนี่ยสีพ่นสีก็จะเป็นสี น้ำตาล นะ นี่ ขาจับ ปั๊ม กระทุ้งนี่นะ นี่ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้นะครับผมโอเคนะ